ในโลกแฟนตาซี ดาบไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือเพื่อนร่วมรบที่เลือกเจ้าของได้ และบางเล่มถ้าเจ้าของไม่คู่ควร มันจะไม่ยอมให้แตะต้องเลย ตั้งแต่ยุคโบราณ ดาบถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังและเกียรติ จากอัศวินไปจนถึงวีรบุรุษในตำนาน ดาบมักถูกตีขึ้นด้วยพิธีกรรมพิเศษ เหมือนใส่วิญญาณเข้าไปในเหล็กทุกเล่ม ในหลายวัฒนธรรม ดาบยังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนมันจดจำเจ้านายเก่าได้เลยทีเดียว หนึ่งในดาบที่โด่งดังที่สุดคือ Excalibur ดาบศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์อาเธอร์ ว่ากันว่าใครก็ตามที่ดึงมันออกจากศิลาได้ จะกลายเป็นราชาแห่งอังกฤษโดยชอบธรรม แต่ไม่ใช่แค่ในตะวันตก ญี่ปุ่นเองก็มีคุซานางิ ดาบเทพที่ผ่ามังกร8หัว และถือเป็นหนึ่งในสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบัน ในโลกแฟนตาซี ดาบมักไม่ได้แค่คม แต่มันมักมีชีวิตมีจิตใจของตัวเอง บางเล่มส่องแสงเหมือนปีศาจอยู่ใกล้ บางเล่มกระซิบคำเตือนแก่ผู้ถือ และบางเล่มเลือกผู้กล้าที่หัวใจบริสุทธิ์เท่านั้น และคุณล่ะครับ ถ้ามีดาบในตำนานอยู่ในมือหนึ่งเล่ม คุณอยากได้ดาบศักดิ์สิทธิ์หรือดาบปีศาจมากกว่ากัน?